สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดงานนะคะ เป็นช่วงเบรกของฟ้า แล้วก็ พาเพื่อนๆมานั่งกินลม อาจจะแดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ท้องฟ้าก็สวยนะ ที่ชอนเกเลกนะคะ แล้วมากับหมาเพปเปอร์ ตามแม่ตลอด <laughs> นี่ อันนี้เป็นด้านหลัง เป็นทะเลสาบนะคะ เห็นไหม แล้วด้านหลังฟ้าก็เป็น sorry ก็มาทำคลิปสั้นๆ เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะออกมาถ่ายบรรยากาศโดยรอบเลยนะคะ อันนี้วันนี้วันแรกเพิ่งจะ พอจะได้ว่างนิดนึงก็เลยมาทำคลิปสั้นๆให้ดูบรรยากาศที่ ชอนเกนที่แคนาดานะคะ ทะเลสาบชอนเกนเลก ที่บริติชโคลัมเบีย เดี๋ยวฟ้าจะถ่าย อื่นๆให้เพื่อนดูอีกนิดนึงนะคะ ด้านหลัง เห็นไหมจ๊ะ ด้านหลังก็เป็นอันนี้เป็นอาคารที่สำหรับเด็กๆมาเรียนพายเรือเรียน โอ้หลายสิ่งหลายอย่างกิจกรรมทางน้ำนะคะ แล้วก็นี่มากับ โอ้โห ขาดไม่ได้เลย นางเอกของเรื่อง น้องเหยินของเรานะคะ แม่ฟ้ากับหมาเหยินเหยินเนี่ย เป็น เอ่อปอมผสมชิสุอายุสี่ปีนะคะ แล้วก็ เขาเกิดที่ไทย แล้วก็พาเขามาที่แคนาดานะคะ เอามาด้วยนะ เกิดที่ไทยอายุสี่ปีแล้ว เขามี สายพันธุ์ของชิสุอะนะคะ ก็เลยฟันมันก็เลยเหยินเหยินนิดนึง <laughs> ฟันล่างเหยินนะคะ อ่า นี้นานๆจะมีเวลาสักที ถ้าไม่ทำงานเต็มเวลาเรียนด้วยทำงานด้วยฟ้าก็ไม่มีเวลามานั่งถ่ายคลิปแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาฟ้าจำกัดมากเลย ไหนจะเรียนด้วย ไหนจะทำงานด้วยนะคะ วันนี้ก็แดดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ท้องฟ้าก็สดใสอยู่นะคะ ก็มาทำคลิปฝากเพื่อนๆดูว่าแถวบ้านฟ้าเนี่ยมันเอ่อบรรยากาศมันน่าอยู่ยังไงนะคะ ก็อย่างเนี้ยแหละค่ะที่เห็นแล้วก็ ทะเลสาบนี่ก็ติดไปถึง เอ่อทะเลนะคะ เชื่อมไปถึงกันหมดเลย เพราะว่าที่ที่ฟ้าอยู่เนี่ยเป็น Vancouver Island เป็นเกาะนะคะ เป็นเกาะ แล้วก็ไม่หนาวเท่าไหร่ หนาวสั้นๆ ไม่หนาวเยอะนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นๆ บริติชโคลัมเบียเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นเนาะ หิมะจะตกประมาณที่ฟ้าอยู่ก็ประมาณสามเดือนนะคะ ที่อื่นก็อาจจะเยอะหน่อย อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแคนาดามันติดขั้วโลกเหนือเนาะ แล้วเดี๋ยวว่างๆฟ้ามาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการขอวีซ่า พอดีน้องโทรมาถามเรื่องวีซ่าเมื่อวาน อุ้ย ได้ไอเดีย เพราะว่าเราเนี่ยทำวีซ่าถาวรมา เราไม่รู้เลยว่าวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ได้พิมพ์ลายนิ้วมือกันนะคะ เดี๋ยว อาอาจจะหาข้อมูลตรงนี้เวลามีเวลาเดี๋ยวจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังว่าตอนที่เราขอวีซ่าเนี่ย เราทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เจอกันค่ะเพื่อนๆ bye bye เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆไปฝากนะจ๊ะ อันนี้เป็นทะเลสาบชานาเกนนะคะ โอ้ฝากกระพึ่งว่างเนาะ มาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดู